บ้านท่าระแวกหนองจำปาครับ ก็เป็นบ้านห่างๆกันนะเป็นป่า อยู่ตำบลใหม่นะครับ ชื่อบ้านท่าระแวกหนองจำปา หมู่เจ็ด บ้านก็ห่างๆกันเป็น ป่าซะส่วนใหญ่ ครับ เลี้ยงวัวนะครับบ้าน ก็ ปลูกข้าวซะส่วนใหญ่ เขานู่นมองมาครับ เห็นหมู่ป่า บ้านช่องห้องหอนะครับบ้าน บ้านหนองจำปา บ้านท่าระแวก ที่เขาแบ่งตรงไหน หรือชื่อรวมกัน เป็นสุ่มสองสุ่มแล้วนะ กับบ้าน ประมาณนี้แหละครับนี่ก็ บ้านเชิงห่างกันแต่เป็นป่าออ ปลูกเขาแล้วก็ปลูกมัน ครับ เรื่องเศรษฐกิจปลูกมัน ก็ มาก็ มาไม่ถูกถึงงงหลงเลย โอ้ไปได้มา นี่เขาเขียวตึบเลยครับเนี่ย อู้เขียวเขาอย่างเขียวเลย แต่น้ำยังไม่ขัง น้ำยังไม่ขัง ครับ ครับ ไปเรื่อยๆครับ ห่างๆกันครับบ้าน ห่างๆกัน ดูป้ายกันครับไม่เคยได้มาครับ ที่ทำการกำนันตำบลใหม่อ๋อเข้าไปทางซ้ายมือ นี่คือรี่เนี่ย อ๋อไม่ใช่ เขาก็น้ำยังไม่ งามเท่าไหร่นะครับ นี่ตัวตำบลใหม่ ครับอันนี้บ้านไอนะครับเราดูกัน เมื่อกี้บ้านทาระแวกอันนี้นาอันนี้บ้านอะไรเรียนบ้านหนองจำปาแล้วว่าอ๋อ เป็นบ้านหนองจำปา ใช่ไหมครับ ใช่ ครับ ตัวสีฟ้า โรงเรียนประถมศึกษาครับ ประถมศึกษา บ้านช่องห้องหอครับก็ เป็นป่าไม้หลายเนาะ นี่บ้านหนองจำปานะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ซ้ายไปไหนก็ไม่รู้ ผมจะไปทางไหนผมไปขวาเลย <laughs> ผมจะไปทางขวานะครับ อันนี้สำนักสงฆ์หนองจำปาอ๋อสำนักสงฆ์ อ๋อเมื่อกี้ผมบอกผิดเลย อ๋อสำนักสงฆ์หนองจำปาคนละเมื่อกี้บอกผิด หมู่บ้านครับเนี่ยครับ หมู่บ้านก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ ครับ สวัสดีภาพครับ ก็หมดเขตแล้วครับ ต่อไปน่าจะเป็นบ้านบ้านเก่าไหม บ้านเกลาบ้านเกลาครับสวัสดีครับจะรีบตั้งใจครับพาไปชม บ้าน อะไรท่าระแวกหนองจำปาครับ